คำถามต่อไปเลยนะครับ ถามว่าผู้หญิงเนี่ยถ้ามีแฟนแล้วและได้มีอะไรกันแล้ว อวัยวะบางส่วนในร่างกายจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้หรือไม่ เช่นตอนยังไม่มี อะไรกันเนี่ยรอบอกแค่ 29 นิ้วครึ่ง แต่พอมีอะไรกันแล้วเนี่ยกลับใหญ่ขึ้นนะฮะว่าหน้าอกมันใหญ่ขึ้นเนี่ยเป็นไปได้ไหม ที่พวกผู้ใหญ่เขาพูดกันว่าผู้หญิงถ้าถูกผู้ชายจับหน้าอกแล้วจะทำให้หน้าอกใหญ่ขึ้น และอวัยวะเพศก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างด้วยเนี่ย สำหรับตัวเองนะฮะเขาบอกว่าพอได้หลับนอนกับแฟนเดี๋ยวนี้มีความรู้สึกว่าตรงกลางอวัยวะเพศมันใหญ่ มีบางส่วนนูนขึ้นมาช่วยอธิบายหน่อยเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
คือปกติแล้วร่างกายของผู้หญิงจะเจริญเติบโตนะครับจนกระทั่ง หยุดเจริญเติบโตเนี่ยคืออายุประมาณ 18นะครับเพราะฉะนั้นถ้าก่อนอายุ
ครับ
18 นี่ก็แน่นอนนะครับมันก็มีการเจริญเติบโตไปตามธรรมชาติเรื่อยๆนะครับหน้าอกก็ต้องใหญ่ขึ้น
ไม่ว่าจะถูกจับหรือไม่
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าก่อนอายุ 18 นะฮะ
ครับ
นั่นเป็นประเด็นที่1นะครับนี่อันที่2นะครับหลังจากที่ร่างกายหยุดเจริญเติบโตแล้วเนี่ยก็
ครับ
ถ้ามีการ กินก็คือกินได้ตามดีนะสมมติกินดีนะครับ
ครับ
มันก็จะมีการสะสมไขมัน
อ๋อ
การสะสมไขมันมันก็จะทำให้หน้าอก ใหญ่ขึ้นได้
ครับ
นะครับอวัยวะเพศเนี่ย ส่วนที่เขาบอกว่านูนขึ้นเนี่ยส่วนนั้นมันจะเป็นไขมัน นะครับมันก็อาจ
อืม
จะมีไขมันเข้าไปพอกนะครับก็จะรู้สึกมันอาจจะเป็นความสบายอกสบายใจนะครับในบางคน
อืม
นะครับซึ่งมันก็ไปเกี่ยวข้องกับอาหารแต่นี่จะถามว่าโดยตาม
อืม ครับครับ
หลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนี่ยการร่วมเพศกันแล้วทำให้เต้านมโตขึ้นไหม
บีบ
อวัยวะเพศ นูนขึ้นไม่ใช่
เหรอฮะ
นะฮะไม่จริงไม่เกี่ยวข้องอะไรกันเลย
เขาบอกผู้หญิงที่ผ่านผู้ชายมาโดนจับนมบีบนมแล้วนมใหญ่ขึ้นจริงไหมครับคุณหมอ
นะครับ ไม่เกี่ยวกันหรอกครับอันนั้นก็คือคนที่คลอดลูกแล้วมากกว่า
อา
อ๋อ
นะครับมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงสำหรับคนที่ตั้งท้องเป็นลักษณะเฉพาะนะครับคือหน้าอกจะใหญ่ขึ้นหน้าอกจะคล้อยลง
อ๋อครับ อืม
สะโพกจะต้องมีไขมันเพราะขณะท้องเนี่ยมีไขมันไปเกาะอยู่ที่สะโพกเกาะอยู่ที่อวัยวะเพศนะครับเพราะนั้นมันก็จะแลสะโพกผายอะไรเงี้ยนะฮะก็คือคนคลอดลูกพวกนั้น
ครับ ครับครับ อ๋อครับผมได้เคยได้ยินนักร้องลูกทุ่งท่านหนึ่งนะฮะซึ่งมีทรวดทรงอวบอึมนะฮะให้สัมภาษณ์ว่าสมัยยังเป็นสาวๆเนี่ย ให้พี่สาวเป็นคนนวดอกนะฮะคืออยากจะเป็นคนที่มีหน้าอกใหญ่ก็เลยให้พี่สาวเนี่ยนวดหน้าอกก็ผลัดกันนวดเขาก็นวดให้พี่สาวพี่สาวนวดให้เขาปรากฏว่าตอนหลังเธอก็เป็นคนหน้าอกใหญ่ มาจากการนวดหรือเปล่าคุณหมอ
คงไม่ใช่หรอกครับ
เหรอ
ก็มันเป็นเหตุการณ์จำเพาะมั้งฮะ
อ๋อ
นะฮะเพราะว่า
อืม
แต่ที่ใหญ่นี่คือ
เขาโตขึ้นเองโดยธรรมชาติ
อ๋อครับ
นะครับ
คุณพ่อคุณแม่ให้มาถึงใหญ่อ๋อนวดยังไงก็ไม่ใหญ่แหมผมก็เลย
แต่เคยทราบว่า ส่วนที่ใหญ่ขึ้นบางทีมันเป็นกล้ามเนื้อใช่ไหมคะเพราะกล้ามเนื้อเป็นส่วนที่เราออกกำลังกายแล้วโตขึ้นแล้วเลยดันให้ตัวทรวงอกเหมือนใหญ่ขึ้นเขาบอกไอ้รอบทรวงอกมันจะไม่เปลี่ยนเท่าไหร่ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ครับ คือมันต้องบริหารนะฮะไอ้กล้ามเนื้อชิ้นเนี่ยนะ
อ่า
ค่ะ
ครับที่อยู่ตรงใต้เต้านมเนี่ยนะครับเป็นกล้ามเนื้อหน้าอก
ค่ะ
นี่การบริหารกล้ามเนื้อชิ้นนี้ก็คือว่ายน้
อืม
อืม
ำเล่นเทนนิส
อืมอืมอืม
นะครับนี่มันก็มีข้อแม้อีก คนซึ่งออกกำลังกายหนักมากผู้หญิงเนี่ยครับ
ครับ
มันก็จะมีฮอร์โมนเขาเรียกฮอร์โมนเพศชายหลั่งออกมาแทน
อืม
มากขึ้น
อ๋อ
ก็เลยทำให้
เพราะฉะนั้นจะทำให้หน้าอกเล็กลง
อ้าว เวรกรรม
เพราะนั้นเราก็จะพบนะครับแล้วก็ประจำเดือนก็จะมาผิดปกติไปด้วย
อ๋อเหรอฮะ
เออ
ซึ่งอันนี้เราเจอในระยะหลังซึ่งผู้หญิงเล่นกีฬามากขึ้นแล้วเล่นหักโหมโดยเฉพาะยิ่งพวกนักกีฬา
ใน
พวกนี้ก็จะมีประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมออะไรเงี้ยนะครับ
อ๋อ ครับครับครับชัดเจน
อืม